สบายดีสบายดีทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Meeto AKHA girl มื้อนี้ก็มาพบกับมีโตเช่นเก่าเช่นเคย เนื่องจากว่ามื้อวานนี้เฮาไปเก็บหอยนามาเนาะ แล้วก็ EP นี้มีโตก็เลยว่ามาคั่วหอยนาสู่เพื่อนๆ สู่ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ หอยนาที่มีโตไปเก็บนี่ก็ได้หลายเติบนะท่านผู้ชม จะเป็นหอยนะนี่เลยนี่ จะเป็นหอยแบบนี้เลยนะคะ มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ แล้วก็มีสองแบบนะนี่เลยนี่ อันนี้ยังน้อยเนาะ ยังน้อยอยู่ คันถ้าใหญ่ก็จะใหญ่ประมาณนี้เนาะ นี่ยังน้อยอยู่นะจ๊ะ นี่ยังน้อยอยู่ โอเค เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวมีโตจะพาท่านผู้ชมทุกคนไปคั่วกินนำกันเลยเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นเฮาก็ต้องได้ต้ม โอ้ หาก็สระหัวเนาะ ผมยังบ่แห้งเทื่อ เฮาก็จะไปต้มตัวหอยนี่ก่อนเนาะ ต้มให้อันนี้ของมันออกท่านผู้ชม นี่นะ มันจะออกมาเนาะ เดี๋ยวติดตามเบิ่งนำกันยาวๆเนาะ คันถ้าเฮาต้มจนมันสุกมันจะออกตัวนี้มา แล้วก็เฮาก็จะเอาทางในของหอยนี่ออกเนาะ ไปต้มกัน ไปต้มด้วยกันนะคะ เอาตัวนี้ลงเลย เฮาจะต้มหอยกันนะคะท่านผู้ชม ตัวนี้ เอาน้ำลงไปเลย โอเค หลังจากที่เฮาเทน้ำลงไปในหม้อแล้วเนาะ เฮาก็เอาตัวหอยนี่ลงไปเลย แต่ว่าในที่นี้มีตัวปูสองตัวท่านผู้ชม ตัวได้ตัวปูมาพร้อมเนาะ <laughs> นี่ตัวปู ปูนา โอเค ตัวจะถอกใส่เลย โอเค ปะอัดฝาให้มันต้มจนกว่ามันจะสุกนะจ๊ะ นี่แหละ เร่งไฟใส่เนาะ เร่งไฟใส่นะคะท่านผู้ชม รอถ้าให้มันสุกก่อนเนาะ แล้วก็เฮาก็จะเอามาจิ้มเอาหอย ตัวหอยมันออก โอเค โอเคท่านผู้ชมเนาะ หลังจากที่มีโตต้มหอยเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แต่ว่าหอยยังบ่สุกเทื่อเนาะ เฮาก็อยู่ในระหว่างที่เฮาต้มเนาะ แล้วก็มีโตก็สุบไฟเนาะ แต่ว่าตอนนี้คือมีโตมากะเกียมผักหอมหรือว่าส่วนผสมนั่นเองเนาะ ก็คือมีหัวผักเทียมท่านผู้ชม แล้วก็มีหัวสิไคเนาะที่ขาดบ่ได้เลย แล้วก็มีผักหอม มีผักหอม ผักแพว ผักอีตู่ แล้วก็ผักหอมบัวนั่นนี่เลย แล้วก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือมะนาวนะจ๊ะท่านผู้ชม มะนาวนะคะ แล้วก็มะเผ็ดดิบเนาะ เพราะว่ามีโตจะเฮ็ดก้อยหอยเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือมีโตซอยผักหอมถ่า ผักหอมอะไรทำไมถ่าเนาะ บาดหอยสุกเฮามีแต่จิ้มตัวหอยออก แล้วก็เฮาก็ปรุงเลยหั้นนะเนาะ เฮาก็กะเกียมไว้นะจ๊ะ ซอยแบบนี้เลย หรือว่าทับก็ได้นะท่านผู้ชม แต่ว่า Meeto มักซอยนะนี่ หัวน้อยแต่ซอยยากหน่อยนึง แบบนี้เลย ให้มันแบบเผ็ดหน่อยนึง ตอนนี้ ซอยมะเผ็ดนะจ๊ะ ให้มันแซ่บๆนะคะท่านผู้ชม Meeto ใส่ประมาณจักหน่วยนี่นะ ประมาณ 4 5 6 7 หน่วยเนาะ อาจจะเผ็ดแด่ มะเผ็ดดิบ มะเผ็ดหรือว่าผักหอมเก็บอ้อมเฮือนเนาะ อ้อมบ้านนะคะ ไม่ได้ไปซื้อที่ไหนเลย เดี๋ยวเอาตัวนี้ใส่ก่อน มะเผ็ดเขียว หรือว่ามะเผ็ดดิบนั่นเอง โอ้ ใส่หลายก็แม่กินได้อยู่บ่นี่ 10 หน่วยเนาะ ขอใช้ 10 หน่วยนะจ๊ะท่านผู้ชม อู้ น่าจะเผ็ดเลย เผ็ด <laughs> หัวสิไคเนาะ แล้วก็เป็นยาพร้อมเนาะ ไม่เพียงแต่ทำให้อาหารของเราอร่อยนะคะ แต่ว่ายังเป็นสมุนไพรที่รักษาสุขภาพของเราด้วยนะคะท่านผู้ชม หัวสิไคเด้อ คันถ้าใผยังบ่ฮู้ก็เอาไปลองเนาะ ในยามที่แบบเป็นไข้บ่ลดไข้ได้เนาะ ขนาดเป็นไข้ทับใส่น้ำ ทับๆ แล้วก็ใส่น้ำร้อนกิน ลดอาการนะจ๊ะ ซอยหัวสิไคก่อน โอ้ ซอยหนาๆ เลย <laughs> แบบนี้อีกรอบ นี่เลยหัวสิไค หอมมากเลย หอมสุดๆ เลยนะคะ อีตู่ แล้วก็ผักบัว คันถ้าทุกคนติดตาม Meeto น่าจะฮู้ว่า Meeto ปลูกหอมบัวนี่ EP ก่อนๆ เนาะ Meeto เก็บอยู่หั้นแหละท่านผู้ชม คือแบบกินได้แล้วเนาะ ตอนนี้คือซอยก่อนนะจ๊ะ เวลาเฮาซอยผักหอมบัวนะคันถ้าอันเฮาแสบตา เขาจะเชื่อว่าแม่ย่าจะบ่ฮักเฮาเนาะในยามที่แบบเฮาไปเป็นลูกไผ่เขาเจ้าเนาะแบบแม่ย่าจะบ่ฮักเฮาหั้นนะตามความเชื่อถือของชนเผ่าอาข่านะคะ แต่บ่ฮู้ว่าคนอื่นเป็นหรือบ่นี่ผักหอมของเฮามันจะซอยเป็นที่ของเฮาก็ใกล้จะสุกแล้วท่านผู้ชมก็เลยว่าผ่ามักนาวไว้เลยเนาะ ผ่าเลยแต่ว่ามันยังบ่แก่เทื่อเนาะท่านผู้ชมแต่ว่า เฮิมโตมีแต่ประมาณนี้เนาะก็เลยว่าเอาแนวนี้มาเลย แต่ว่ามีน้ำอยู่เนาะมันก็มีน้ำอยู่ นี่แกนมันก็จะอ่อนๆนะนี่เพราะว่ามันยังบ่แก่เทื่อหั้นนะท่านผู้ชมแต่ว่าพยายามบ่ต้องให้มีแกนตัวนี้เนาะคันถ้ามีแกนตัวนี้มันจะเฮ็ดให้อาหารของเราขม เรามาดูกันว่ามันสุกหรือเปล่า แต่ว่าน่าจะสุกแล้วนะ นี่สุกแล้วสุกแล้วนี่ๆๆท่านผู้ชมมาเบิ่ง คันถ้ามันออกนะนี่นะ ฝาก็คือฝามีแต่บ่ฮู้เอิ้นเนาะ คันถ้าออกมานะนี่แสดงว่ามันสุกแล้วสุกแล้วท่านผู้ชม มันมีกลิ่นหน่อยนึงเนาะตามฮีตตามคอง เพราะว่าแม่นหยังมันก็มีกลิ่นของมันอยู่แล้วเนาะ <laughs> หน่อยนึง เดี๋ยว Meeto ก็จะปรุงเลยเนาะ 1 2 3 Meeto จะปรุงเลย โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ Meeto ก็มาตักใส่น้ำเย็นนะจ๊ะ ตักใส่น้ำเย็นก่อนเด้อ แบบนี้เลย โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ Meeto จะจิ้มเอาแต่หอยมันออกเนาะ เอาแต่ ประมาณนี้นะคะ นี่เอาประมาณนี้ โดยการใส่บวงก็ได้หรือว่าไม้จิ้มแข้วก็ได้เนาะนี่ประมาณนี้ นี่ Meeto ได้หลายแล้วเนาะ เกือบจะหมดแล้วเวลาเราต้มมันจะออกมาเป็นแนวนี้ท่านผู้ชมนั่นก็คือปากของมันเนาะอันตัวที่อัดปากของมันก็คือมันจะเอิ้นว่าฝาเนาะฝาอัด <laughs> ฝาอัดปาก <laughs> ตัวนี้ทิ่ม Meeto ก็จะจิ้มเอาออกให้หมดเลยนะคะ แต่ว่าเราจะบ่เอาทั้งลุ่มๆของมันเนาะเราจะเอาแต่นี่ประมาณนี้ท่านผู้ชม นี่ๆๆเราจะเอาแต่ซ้ำนี่ของมันนี่ เอาแต่ซ้ำนี่ของมันเนาะ เพราะว่าทางนอกมันทางกล้องลุ่มๆมันจะมี ขี้แดเนาะมันจะมีไส้ของมันแบบเราบ่ได้กินเนาะ เมื่อวานนี่ EP ก่อนๆเนาะ EP ก่อนๆ EP แล้วนี่คือมีตัวไปเก็บหอยแม่นบ่เฮาควรเลี้ยงหอยไว้ประมาณมื้อหนึ่งหรือว่า2มื้อท่านผู้ชมเพื่อให้ขี้ตมต่างๆของมันออกเนาะโดยการเปลี่ยนน้ำบ่อยๆเปลี่ยนน้ำหลายๆเทื่อให้แบบให้ขี้ตมมันออกหมดจากหอยเนาะเพราะว่าหอยเป็นมีหยังที่แบบอยู่ในดินเนาะมันจะกินดินท่านผู้ชมเป็นอาหารเนาะก็เลยว่าโอ้ขี้ดินเยอะมากนะคะก็เลยว่าเฮามาเลี้ยงด้วยน้ำสะอาดไว้ประมาณมื้อหนึ่งหรือว่า2มื้อจะเฮ็ดให้หอยนี่คือแบบสะอาดก่อนเก่าเนาะแล้วก็แซ่บก่อนเก่าบ่ขิวขี้ตมเนาะโอเคเดี๋ยว Meeto ขอตัวจิ้มเอาหัวของมันก่อนเด้อเดี๋ยวมาอัปเดตอีกเทื่อนึงนี่ท่านผู้ชม Meeto ก็จิ้มออกมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะก็จะได้ประมาณนี้หลังจากนั้นนะคะ Meeto ก็จะใส่เกลือดำเล็กน้อยก็บ่เล็กน้อยหรอกเนาะ <laughs> เพื่อจะล้างออกเนาะคั่นอันนี้เลยท่านผู้ชมคั่นเกลือก่อนละจ๊ะโอเคเดี๋ยว Meeto ไปล้างออกก่อนเนาะตอนนี้ Meeto จะเอาเครื่องปรุงใส่เลยโดยการ Meeto จะบ่ใส่เกลือแล้ว Meeto จะใส่น้ำปลาแทนเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ Meeto คั่นเกลือไปแล้วเทื่อนึงเนาะเราจะใส่น้ำปลาลงไปประมาณนี้นะคะแล้วก็ตามด้วย Meeto จะใส่แป้งนัวเอาเนาะบ่ใส่รสดีเนาะคือแป้งนัวก็หมดแล้วแต่ว่าซื้อไว้แล้วเนาะใส่แป้งนัวประมาณนี้คุณผู้ชมบ่ใส่หลายเนาะบ่มักกินนัวแล้ว Meeto จะใส่ <laughs> มะเผ็ดผงมะเผ็ดผงมะเผ็ดป่นลงไปหน่อยนึงให้เพื่อให้มีสีสันนะจ๊ะโอเคใส่รสดีไปน้อยนึงน้อยนึงซื่อๆอ่ะซ้ำนี่เนาะโอเคมาเลยเราจะเอาผักหอมลงมานี่นะโอ้ลงไปจังสี่เลย <laughs> แล้วที่สำคัญก็คือตัวนี้คือข้าวคั่วเนาะมันจะลงไปหน่อยนึงหน่อยนึงซื่อๆบ่หลายอ่ะประมาณนี้นะคะแล้วก็จะบีบมะนาวลงเลยโอเคเดี๋ยวมีตัวคนแล้วเนาะเบิ่งท่านผู้ชมสีหน้าอู้ท่าทางจะเผ็ดน่าดูเดี๋ยวมีตัวมาซิมให้เบิ่งนี่เลยเนี่ยขนาดยังบ่กินเถื่อก็เบิ่งฮับฮู้ได้ว่าเผ็ดแซ่บมากอร่อยมากค่ะเดี๋ยวจะเติมมะนาวลงไปนิดนึงนะคะโอเคแซ่บแฮงท่านผู้ชม โอ้ หอยเน้นๆค่ะ ส่วนประกอบก็คือ Meeto ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะ มันก็บ่มีหยังยากท่านผู้ชม คันถ้าไผมักกินหอยเนาะ สามารถเอาไปเฮ็ดได้นะคะ หอยยามนี้หอยอยู่นาก็หลายเนาะ คันถ้าเพื่อนๆ ผู้ใดฮักธรรมชาตินะคะ ไปเก็บหอย ชมวิว ชมท่งนาไปพร้อมเนาะ ยามนี้คือ Meeto แนะนำเลย ผักกูดก็หลายหลายท่านผู้ชม ยามฝนนี่ของกินหลายเนาะ เลย สินะ ประมาณนี้แหละ โอเคท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็คือคลิปที่ Meeto มาคั่วหอยให้ท่านผู้ชมเบิ่ง นั่นก็คือก้อยหอยนั่นเองท่านผู้ชม คันถ้าไผมักกินก้อยหอยก็สามารถไปเฮ็ดกินได้เนาะ คันถ้าไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ Meeto เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบประมาณนี้นะคะ สบายดี บ๊ายบาย แต่ว่าอย่าลืมเด้อ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของ Meeto เจอกันใน EP ต่อไป สำหรับมื้อนี้ บ๊ายบาย